วันนี้ช่างเป็นฤกษ์งามยามดี ที่จะมารับชมภาพยนตร์จริงๆ
จะได้ดูแล้ว
โอ้ แล้วนี่มัน เครื่องหมายอะไรกัน หืม อู้ ฮึบ เฮ้ยไม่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 ใช่อันนี้สิต้องอันนี้หืมเอ้ย เฮ้ยต้องต้องทำยังไงเนี่ยกดยังไงเฮ้ยหรือหรือหรือกดอันนี้เฮ้ยหรือกดอันนี้
อุ้ยอะไรอ่ะวายคุณพี่
เออ
คุณพี่กำลังทำอะไรคะ คุณพี่จะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากทำไม เดี๋ยวนี้เขามีกรุงศรีแอปที่เป็นทั้งธนาคารและใช้จองตั๋วหนังได้ง่ายๆ
ฮะ
แค่ login แล้วเลือก Major Cineplex
อืม
กดหนังเลือกเวลาเลือกที่นั่งแล้วจ่ายตังค์ก็ดูหนังบัมบัมกับโรง IMAX ได้แล้ว
เยี่ยม โอ้
จะไปยากอะไรคะคุณพี่ขา ในโรง IMAX จอใหญ่มาก ใหญ่กว่าโรงทั่วไปตั้งสี่เท่าเลยนะคะ อีกทั้งยังได้นั่งเบาะนุ่มๆ ฟังเสียงกระหึ่มจนป๊อปคอร์นกระจายไปเลยค่ะ ดูหนังง่ายๆ ได้ด้วยกรุงศรีแอป